สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าคนที่เราคิดมีสิทธิ์จะเป็นแฟนกันไหมค่ะ กติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ The Lover และอีกใบหนึ่งค่ะ เป็น The High Priestess ค่ะ เขากับคุณเนี่ยค่ะมีสิทธิ์เป็นเนื้อคู่นะคะ มีโอกาสที่จะคบกันได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 มีสิทธิ์เป็นแฟนกันได้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะ คุณได้ไพ่ Five of Swords ค่ะ Six of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะเป็น Three of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าความรักของเรามันไม่เท่ากันนะคะ โอกาสในการที่จะเป็นแฟนกันค่ะ ค่อนข้างยากนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 เรากับเขาอาจจะมีอีโก้นะคะ หรือว่ามีทัศนคติต่างๆ ที่ไม่ตรงกันนะคะ บางครั้งอะค่ะการที่ไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะคะ ตัวของ Three of Cups ขึ้นมาค่ะบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Princess of Swords นะคะ The Emperor และใบสุดท้ายค่ะเป็น The Empress ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยนะคะ โอกาสในการเป็นแฟนมีค่ะ แต่ต้องลดอีโก้นะคะ ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ Princess of Swords นะคะ บ่งบอกว่าวันนี้ค่ะ การคบกันของคุณนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นนะคะ หรือในอีกมุมหนึ่งค่ะ ยังเป็นการเอาแต่ใจอยู่นะคะ ตัวของ The Emperor แล้วก็ตัวของ The Empress ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงการที่มีโอกาสในการเป็นผู้นำนะคะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เรียนรู้นะคะ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ มีโอกาสพัฒนาไปถึงการเป็นพ่อเป็นแม่คนได้เลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ มีโอกาสคบเป็นแฟนได้นะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ